เปิดถนนคนเดินรับนักท่องเที่ยวหลังปิดมานานกว่าหนึ่งปีเพราะโควิด พ่อค้าแม่ค้ายิ้มกระตุ้นเศรษฐกิจ นายภัสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย นายวันชัยจงสุธานามณีนายกเทศมนตรีนครเชียงราย เดินตรวจความเรียบร้อยภายในถนนคนเดินกาดเจียงไฮ้ลำลึก ถนนธนาลัยกลางใจเมืองเขตเทศบาลนครเชียงราย นอกจากนี้ยังเป็นการให้กำลังใจพ่อค้าแม่ค้าที่มาขายสินค้า เพราะถนนคนเดินได้ปิดมานานเกือบหนึ่งปีเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่มาวันนี้สามารถเปิดได้ เพราะทางจังหวัดเชียงรายได้เปิดจังหวัดเพื่อการท่องเที่ยวแล้ว และยังมีการแจกจ่ายหน้ากากให้กับพ่อค้าแม่ค้าทุกคน ทั้งนี้พบว่าหลังจากที่ถนนคนเดินกลับมาเปิดอีกครั้ง มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวจังหวัดเชียงราย และต่างจังหวัดรวมทั้งชาวต่างประเทศ เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวและจับจ่ายซื้อสินค้ากันเป็นจำนวนมาก ส่วนการคุมเข้มมาตรการควบคุมสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้มีการตั้งจุดตรวจเข้าออกถนนคนเดินรวม แปด จุด โดยมีการวางมาตรการการเข้าพื้นที่ต้องมีการฉีดวัคซีนครบ และมีผลตรวจ เอ ที เค เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง เช่นเดียวกับพ่อค้าแม่ค้าจะต้องมีการฉีดวัคซีนครบเช่นกัน และมีบัตรแสดงชัดเจน เพื่อความปลอดภัยและความมั่นใจของนักท่องเที่ยว ผู้ดิกิติสถาพร ก้าวไกรนิวส์ รายงาน